สวัสดีครับนะครับ เช้านี้เสร็จอีก 2 ใบนะครับสำหรับงานกล่องไม้สักนะครับนี่ครับเอาไปเลยครับ แบบเงาๆนะครับ ผมจัดไปเลยครับผม เสร็จ 2 ใบนะครับ เช้านี้ออกเดินทางนะครับผมนะครับ ในนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับนี่ครับสวยๆดูลายไม้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็เดินทางเช้านี้นะครับ ผมเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ ดูด้านในกัน นะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับ ก็ติดพรมติดอะไรให้เรียบร้อยนะครับครับผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านในนะครับผม นี่ครับด้านในก็ติดตั้งอุปกรณ์ตอนนี้ให้ครบนะครับนะครับใบหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ครับแบบเงาๆนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0959245471 นะครับ ใบละ 1,700 บาทนะครับสำหรับกล่องพาต่อสวยๆนะครับ ผมนะครับก็นี่ครับดูสวยๆเงาๆนะครับ ดูลายไม้ตาไม้นะครับผม นะครับสวยๆนะครับนี่ครับหรืออยากเบอร์โทรตรงนะครับ 0959245471 นะครับผม นี่ครับผมสวยๆนะครับ นะครับ ดูใบนี้ครับใบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนะครับสวยๆนะครับ นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ งานไม้สักเรานะครับ เอาไปใส่นกได้สบายเลยนะครับ ใส่นกได้สบาย นะครับ ผมใส่ได้สบายเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหางหักนะครับ เรื่องอุปกรณ์